การเคหะแห่งชาติและ TikTok การเคหะแห่งชาติในวันนี้ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ เข้าสู่งานแถลงข่าวครบรอบ ห้าสิบสอง ปีการเคหะแห่งชาติของเราในวันนี้ค่ะ การเคหะแห่งชาติของเรานะคะได้ดำเนินการค่ะชนะสร้างบ้านคุณภาพที่ทุกคนเป็นเจ้าของได้ สร้างความสุขในชุมชน และสร้างสังคมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ จนวันนี้เราก้าวเข้าสู่ปีที่ ห้าสิบสอง แล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะได้มาดูกันว่าการเคหะแห่งชาติของเรามีผลการดำเนินงานอย่างไรบ้างตลอดระยะเวลา ห้าสิบสอง ปีค่ะ เพื่อให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะ ผลการดำเนินงานของการเคหะแห่งชาติที่ผ่านมา ขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะ รับชมวิดีทัศน์ ห้าสิบสอง ปีการเคหะแห่งชาติ ขอเชิญรับชมค่ะ
เพื่อให้คนไทยทุกคนได้มีโอกาสเข้าถึงที่อยู่อาศัยที่เหมาะสม การเคหะแห่งชาติจึงก่อตั้งขึ้น นับตั้งแต่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ก้าวผ่านกาลเวลากว่า ห้า ทศวรรษ เผชิญหน้ากับความท้าทายในแต่ละยุคสมัย เติบโตมาเป็นรัฐวิสาหกิจ ภายใต้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่มุ่งมั่นพัฒนาที่อยู่อาศัย เชื่อมโยงกับแผนยุทธศาสตร์ในทุกระดับ เพื่อสนับสนุนการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย ภายใต้วิสัยทัศน์ สร้างบ้าน สร้างสุข เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี กระทั่งถึงปัจจุบัน การเคหะแห่งชาติ ได้พัฒนาที่อยู่อาศัยเพื่อคนไทยไปแล้วร่วม แปดแสน หน่วย ช่วยเติมฝันให้คนไทยอีกหลายล้านคน ได้มีโอกาสเข้าถึงที่อยู่อาศัยคุณภาพ ภายใต้คุณภาพชีวิตที่ดี สอดคล้องกับนโยบาย ห้าคูณห้า ฝ่าวิกฤตประชากร โดยนายวราวุธศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่จะมีส่วนสำคัญให้ประเทศไทยสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายที่มาพร้อมกับสังคมสูงวัย และการเคหะแห่งชาติมีความพร้อมที่จะดำเนินงานเพื่อสนับสนุนพันธกิจเก้าด้านของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ การก้าวเข้าสู่ปีที่ ห้าสิบสอง การเคหะแห่งชาติมีความมุ่งมั่นในการยกระดับแนวคิดการพัฒนาที่อยู่อาศัยให้สอดคล้องกับกระแสโลกมากยิ่งขึ้น ด้วยแนวคิด Go Green and Grow Together for All คือการใส่ใจสิ่งแวดล้อม ควบคู่กับการนำพาให้ทุกคนเติบโตไปด้วยกัน โดยตั้งเป้าจะบริหารจัดการโครงการให้พร้อมขายได้มากกว่า หกพัน หน่วย จะเร่งทำสัญญาโครงการอาคารเช่าให้ได้มากกว่า หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อย หน่วย จะพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยให้รองรับทุกกลุ่มเป้าหมาย เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน ตอบโจทย์ของคนทำงานรุ่นใหม่ และผู้มีรายได้น้อย รวมถึงการมีโครงการพัฒนาการจัดสรรสวัสดิการด้านที่อยู่อาศัยทุกช่วงวัย การยกระดับความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และจะยังคงงานสานต่อโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดง ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนไทยทุกคนเติบโตไปพร้อมๆกัน จากโอกาสที่จะเข้าถึงที่อยู่อาศัยคุณภาพ ในราคาที่เหมาะสม ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนตลอดไป ห้าสิบสอง ปีการเคหะแห่งชาติ สร้างบ้าน สร้างสุข เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี
ค่ะขอ
จะได้รู้ว่าทิศทางการดำเนินการที่ผ่านมาตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น เราได้มีการทำโครงการอะไรบ้าง แต่ละโครงการเชื่อว่าทางพี่ๆสื่อมวลชนอาจจะเคยได้ยิน อาจจะเคยได้ทราบรายละเอียดมาแล้ว แต่วันนี้จะได้ทราบว่ามีการดำเนินการพัฒนาแต่ละโครงการเป็นอย่างไรบ้าง และรวมไปถึงค่ะสำหรับเรื่องของการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีการไปทางไหนแนวทางอย่างไร ต้องบอกว่าวันนี้ได้ทราบแน่นอนค่ะ เพราะว่าผู้ที่จะมาเล่าให้เราได้ฟัง ผู้ที่จะทราบทุกเรื่องอย่างละเอียด และจะมาบอกกล่าวให้เราได้ทราบจะเป็นใครไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่ ท่านผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ ปรบมือดังๆต้อนรับท่านทวีพงษ์วิชัยดิษฐค่ะ แต่อยากให้ท่านเล่าถึงภาพรวมสักนิดค่ะ เพราะเห็นว่าทางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ท่านได้มีการดำเนินการที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลกับทางท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชาด้วย เป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ต้องเรียนพี่น้องที่รับฟังอยู่นะครับว่าในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็เป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับในเชิงของการบริหารนะครับเราได้รัฐบาลใหม่นะครับเราได้ท่านรัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับท่านวราวุฒิศิลปอาชาซึ่งก็ถือว่าเป็นคนหนุ่มนะครับแล้วก็มีแนวคิดในการพัฒนาที่ชัดเจนนะครับและที่สำคัญเราก็ได้คณะกรรมการการเคหะแห่งชาตินะครับชุดปัจจุบันนี้ที่เป็นชุดใหม่นะครับเข้ามาปฏิบัติหน้าที่และก็มอบนโยบายในการดำเนินการตั้งแต่ช่วงกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือตัวผมเองนะครับก็จริงแล้วครบวาระรอบแรกไปเมื่อตอน ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากทั้งทางคณะกรรมการนะครับและรัฐมนตรีให้ขับเคลื่อนงานของการแห่งชาติต่อนะครับก็ได้มาเป็นผู้ว่ารอบสองนะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เกิดขึ้นในปี หกเจ็ด ก็จะมีความต่อเนื่องนะครับในเชิงนโยบายค่อนข้างชัดเจนแล้วก็มีหลายเรื่องนะครับที่ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับให้สอดรับกับสิ่งที่ทางท่านรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญครับ ก็จะเห็นได้ว่าในปีที่แล้วนะครับเราก็ได้ พัฒนาบ้านนะครับ แล้วก็มีหน่วยส่งมอบนะครับที่ ส่งมอบให้กับพี่น้องประชาชนนะครับมากกว่าเป้าหมายนะครับเดิมนั้นเป้าหมายเราตั้งไว้ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย หน่วยนะครับแต่เราก็สามารถ ส่งมอบให้ได้กว่า หกพันสี่ร้อย หน่วยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าชื่นใจนะครับที่เราสามารถพัฒนาที่อยู่อาศัยรองรับให้กับพี่น้องเราสามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็ยังเป็นภารกิจที่หนักหน่วงนะครับที่เรายังต้องเดินเดินหน้าต่อเพราะว่าหลังจากช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับเราก็ไม่ได้มีพัฒนาโครงการใหม่ๆนะครับซึ่งทางคณะกรรมการการแห่งชาติชุดปัจจุบันนะครับก็ได้เร่งรัดขณะนี้เราก็อยู่ในกระบวนการที่เตรียมเสนอโครงการใหม่ๆนะครับในการที่จะพัฒนาที่อยู่อาศัยรองรับความต้องการของพี่น้องประชาชนในปี หกแปด นะครับซึ่งอันนี้ก็อยู่ในระหว่างพิจารณานะครับนำส่งให้กับทาง สำนักงบประมาณนะครับสภาพัฒน์นะครับสำนักบริหารหนี้และก็สำนักงาน คณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจนะครับในการที่จะนำเข้าสู่การพิจารณาของครม.ต่อไปนะครับก็ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่ขับเคลื่อนในปี หกเจ็ด นะครับก็จะเห็นได้ว่าเรามีหน่วยส่งมอบที่มากขึ้นนะครับก็เป้าหมายยังต้องส่งต่อนะครับแล้วก็ในส่วนที่ เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของทางการแห่งชาติก็คือเรื่องของคะแนน ไอ ที เอ นะครับปีที่ผ่านมาเราก็ได้ทำคะแนนอยู่ในระดับ เก้าสิบหกจุดสี่สี่ นะครับก็ถือเป็นระดับผ่านดีนะครับ ถือเป็นระดับหนึ่งของกระทรวงพม.เป็นหน่วยงานนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับหน่วยงานรัฐวิสาหกิจอื่นๆเนี่ยอีกห้าสิบเอ็ดหน่วยงานเนี่ยเราก็อยู่ในระดับสิบนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่พวกเราทุกคนนะครับชาวการแห่งชาติได้พยายามขับเคลื่อนนะครับพยายามลดเรื่องของการร้องเรียนนะครับพยายาม พูดคุยกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับในการที่จะให้เขามีความพึงพอใจนะครับตลอดจนกระบวนงานทั้งใน การเข้าถึงระบบ การชี้แจงผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับหรือ call center ต่างๆเราก็พยายามทำให้รองรับนะครับก็ได้รับคะแนนอยู่ในเกณฑ์ เก้าสิบหกจุดสี่สี่ นะครับก็ถือเป็นกำลังใจนะครับให้กับผู้ปฏิบัติงานทุกคนนอกจากนี้เราก็ยังได้รับรางวัลนะครับซึ่งถือว่ามาจากการทำงานของการแห่งชาติเองนะครับก็มีรางวัล Compliance Award นะครับของทาง พี ดี พี เอ นะครับก็ถือว่าทำให้การทำงานการแห่งชาติมีความชัดเจนในการดูแลเรื่องของข้อมูลนะครับเนื่องจากว่าเราเป็นหน่วยงานรัฐนะครับเรามีข้อมูลลดการจัดการ ที่ดีนะครับการมีกฎระเบียบที่ชัดเจนนะครับก็ทำให้ข้อมูลเรื่องของ พี ดี พี เอ เราก็ได้รับรางวัลด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังได้รับรางวัลเกียรติยศนะครับจากทางท่านประธานวุฒิสภานะครับในส่วนงานที่เขามองว่าการแห่งชาติเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับที่มุ่งเน้นในหลักธรรมาภิบาลนะครับในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่เป็นเกียรติกับทางผู้ปฏิบัติงานของการแห่งชาติทุกๆคนนะครับ นอกจากนี้ล่าสุดเนี่ยเราได้รับรางวัลว้าวนะครับจากสยาม สมาคมสยามสมาคมสถาปนิกสยามนะครับในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับซึ่งถือว่าเป็นรางวัลที่สำคัญมากในแง่ของผู้ปฏิบัติงานนะครับเพราะว่าเขาถือว่าการเปลี่ยนแปลงของ โครงการฟื้นฟูชุมชนเมืองดินแดงเนี่ย มันเป็นการยกระดับนะครับคุณภาพชีวิตของคนในกรุงเทพมหานคร เพราะจริงๆแล้วต้องถือว่าการแห่งชาติเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปีหนึ่งหกนะครับส่วนหนึ่งมาดูแลพื้นที่ตรงนี้นะครับแล้วก็รับโอนภารกิจมาจากกรมประชาสงเคราะห์ สิ่งที่อีกอันถือว่าเป็นไฮไลท์ของการแห่งชาติก็คือการนำเอาโครงการดินแดงนะครับจากกรมประชาสงเคราะห์มาพัฒนาต่อยอดนะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าการการแห่งชาติท่านแรกนะครับท่านวัฒนยูนะครับได้ เปลี่ยนแปลงนะครับรูปแบบของการพักอาศัยนะครับจนขณะที่ผมเคยเล่าให้พี่สื่อมวลชนฟังว่า ท่านลีกวนยูนะครับในถือว่าเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของบ้านเนี่ยต้องบินมาดูว่าเกียร์หาเขาทำยังไงเพราะว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อย ยี่สิบ เนี่ยส่วนใหญ่บ้านของผู้มีรายได้น้อยจะเป็นแนวราบ นะครับซึ่งมันก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาของพี่น้องที่เป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อยได้นะครับแต่ว่าวันนั้นการแห่งชาติเราพัฒนาอาคารแฟลตดินแดงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือวันนี้เราก็พยายามที่จะมาฟื้นฟูเนื่องจากว่าอาคารตรงดินแดงเนี่ยก็มีอายุค่อนข้างมากผมว่ามากกว่าพี่ๆหลายคนในห้องนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามากเกือบหกสิบปีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับการพัฒนา ตัวที่พักอาศัยก็เลยมีความจำเป็นนะครับอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งรางวัลนะครับที่ทำให้ผู้ปฏิบัติงานของการแห่งชาติทุกคนก็มีความภูมิใจนี่ก็ถือเป็นรางวัลของพวกเราทุกคนครับถ้าพี่ๆสื่อมวลชนได้เดินดูอาคารใหม่ๆของการแห่งชาตินะครับเราก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับรองรับนะครับคนทุกเพศทุกวัยนะครับแล้วก็ รวมถึงที่พักอาศัยของเรานะครับจากเดิม ที่เราจะกันไว้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็จะเพิ่ม สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะดูแลผู้สูงอายุนะครับแล้วก็กลุ่มเปราะบางที่เป็นผู้พิการนะครับให้เขาสามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้อย่างสะดวกสบายและที่สำคัญคือท่านรัฐมนตรีก็ให้ความสำคัญว่าถ้าคนอายุ ห้าสิบห้า นะครับอย่างผมอย่างเงี้ยนะครับถ้าอนาคตจะต้องมาซื้อบ้าน เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาก็อยากได้บ้านที่มีเรื่องของ Universal Design เพราะเราไม่รู้อนาคตผมอีกสิบปีอาจจะเดินไม่ได้ก็ได้อาจจะต้องใช้ล้อแต่พอเราสร้างห้องที่เป็น Universal Design เนี่ย เฉพาะผู้สูงอายุกับผู้พิการมันจะทำให้คนรุ่นรุ่นอย่างเงี้ยก็ไม่มีโอกาสซึ่งท่านรัฐมนตรีก็พยายามว่าถ้าเราออกแบบ แล้วมันรองรับกับเรื่องพวกนี้ได้มันก็จะเป็นคุณนะครับให้กับลูกบ้านเราต่อไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ฝ่ายก่อสร้างนะครับแล้วก็ทางคณะกรรมการการแห่งชาติเองก็กำลังอยู่ในช่วงที่เราจะปรับรูปแบบนะครับอาคารปรับรูปแบบของสิ่งอำนวยความสะดวกเชื่อมโยงครับ ในเวทีนานาชาติถ้าเราสามารถขับเคลื่อนนะครับเรื่องพวกนี้ได้ ก็จะทำให้เราเป็นที่น่าเชื่อถือในสังคมโลกมากขึ้น ซึ่งท่านก็มีนโยบายจะขับเคลื่อนเรื่องของ Social Expo นะครับในเมืองไทยด้วยนะครับ ซึ่งก็ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานที่จะมาขับเคลื่อนเรื่องนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้นะครับในสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีได้วางนะครับ หรือแม้กระทั่งการแห่งชาติเองเราทำอะไรไปตั้งหลายเรื่อง แต่สุดท้ายไม่มีใครรู้นะครับท่านท่านท่านก็ท่านก็ไม่รู้นะครับพมเราก็ทำสารพัดเรื่องเลยทุกครั้งที่เกิดเหตุนะครับ คนที่เข้าไปเคลียร์ก็คือนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์ของพมนะครับไม่ว่าจะเกิดเหตุ เด็กทำร้ายหรือเกิดเหตุเด็กถูกทำร้าย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องขอทานนะครับ พมอยู่ข้างหลัง แต่ว่าเราทำเยอะมากท่านท่านท่านรัฐมนตรีก็เลยให้ความสำคัญกับเรื่องการประชาสัมพันธ์เชิงรุก คือเราทำน้อยคือท่านท่านมองว่ามันมีคนที่ใช้โลกโซเชียลค่อนข้างเยอะ คือทำนิดเดียวแต่โฆษณาซะเยอะเลยใช่ไหมแต่บางคนทำซะเยอะแต่ออกมานิดเดียวท่านก็บอกว่าเราต้องมาจัดการเรื่องนี้ให้เกิดคุณภาพแล้วก็สะท้อนให้เห็นการทำงานของกระทรวงพมเพราะจากเดิมกระทรวงพมไม่เคยอยู่ในหน้าฟีดของพี่ๆสื่อมวลชน วันนี้เราอยู่ติดหนึ่งในหกนะครับของกระทรวงที่มีผลงานนะครับแม้กระทั่งน้ำท่วมวันนี้พมเราก็จะไปที่ก่อนเลยนะครับเราก็เกาะไปกับมหาดไทยเพราะว่าพลังมหาดไทยก็เยอะนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ท่านมุ่งเน้นนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือเรื่องของข้อมูล นะครับท่านเห็นว่าวันนี้เรื่องการจัดการข้อมูลเรามีแปดหน่วยงานก็จะมีแปดระบบ ข้อมูลถ้าถ้าถ้าพี่น้องเห็นก็คือถ้าถ้าพี่พี่สื่อมวลชนจะเห็นจากข้อมูลตัวเลขที่ทางรัฐบาลได้จ่ายเงินช่วย มันก็จะมีข้อมูลที่มันยังไม่ครบถ้วนทั้งในส่วนของผู้พิการผู้สูงอายุด้วยนะครับ อันนี้ก็จะต้องมีการจัดการเรื่องของบุคลากรและระบบฐานข้อมูลนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ต้องเอ่อ เรียนว่าอย่างกลุ่ม อะไรอ่ะผู้พิการวันนี้ถ้าผู้พิการที่อายุมาก เขาจะถือว่าเป็นผู้ดูแลของกลุ่ม ผู้พิการหรือว่าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ ข้อมูลเหล่านี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับท่านรัฐมนตรีก็เลยให้ความสำคัญนี่ก็จะเป็น เก้า flagship นะครับที่จะมาขับเคลื่อนในปี หกแปด ซึ่งการแห่งชาติเองก็ต้องมาเชื่อมนะครับกับการดำเนินการในส่วนนี้นะครับ แล้วก็เป็นนโยบายของทางคณะกรรมการการแห่งชาตินะครับท่านรัฐมนตรีด้วยว่าปีนี้เราจะต้องขับเคลื่อนนะครับที่อยู่อาศัยรองรับผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบนะครับ เพราะฉะนั้นปี หกแปด นี้นอกเหนือจากโครงการที่เราได้นำเสนอ หน่วยงานต่างๆไปแล้วนะครับ สิบเอ็ด โครงก็จะมีโครงการผู้สูงอายุนะครับซึ่งอยู่ในระหว่างที่ดำเนินการศึกษาความเป็นไปได้อยู่นะครับเพื่อที่จะสร้างบ้านที่จะรองรับเนื่องจากว่าวันนี้บ้านบางแค สามารถดูแลผู้สูงอายุได้ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับแต่ว่ามีคิวที่รออยู่เกือบ ห้าพัน คน แล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านผู้สูงอายุเนี่ยถ้าพิจารณาแล้วก็จะมีอยู่สามกลุ่มใหญ่ๆเป็นกลุ่มหนึ่งที่อายุหกสิบแล้วนะครับแต่ยังแข็งแรงเหมือนเรานี่แหละนะครับแต่ว่าลูกหลานไม่ดูแลแล้วนะครับก็ให้ไปอยู่ในบ้านผู้สูงอายุแต่กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ดูแลตัวเองได้ระดับหนึ่งแต่ว่าอาจจะมีสภาพร่างกายที่ไปไม่ไหวแล้วนะครับก็อาจจะต้องนั่งล้อบ้างหรืออาจจะเป็นอัมพฤกษ์บ้างอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเดินนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่ต้องดูแลในรูปแบบของ nursing นะครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายคือผู้ป่วยติดเตียงอันนี้ก็ต้องดูแลเชื่อมโยงกับทางโรงพยาบาลอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทางการแห่งชาติเองก็ต้องนำมาพัฒนาเรื่องของที่อยู่อาศัยรองรับผู้สูงอายุในปีหกแปดด้วยครับ
ต้องบอกว่ารายละเอียดตัวโครงการบริหารอาคารเช่าก่อนดีกว่าค่ะ
ก็ปีนี้ทางการแห่งชาติเองก็ได้มีโครงการอาคารเช่าเพิ่มขึ้น หลายโครงการนะครับน่าจะสิบเอ็ดโครงได้ไหม ประมาณสิบเอ็ดโครงการนะครับเราก็พยายามเปิดโครงการอย่างเต็มที่ในทุกภูมิภาค พี่ๆได้มีโอกาสไปร่วมที่บางพลีแล้วนะครับ วันก่อนเราก็ไปเปิดที่หนองหอยนะครับ ก็ถือว่าหนองหอยก็ประสบความสำเร็จนะครับเปิดปุ๊บหมดปั๊บเลยนะครับก็จะได้เห็นว่าตอนนี้ความต้องการบ้านสูงมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นบ้านเช่านะครับเนื่องจากว่าเวลาถ้าเราเป็นบ้านขายอย่างที่ผมเคยเล่าครับกว่ามันจะผ่านกระบวนการผ่อนดาวกว่าจะผ่านสินเชื่อนะครับกว่าจะได้เข้าอยู่แต่ถ้าเป็นอาคารเช่านะครับมันสามารถเข้าอยู่ได้ทันทีแต่ว่ามันก็จะไปอยู่ที่ทำเลนะครับเรามีทำเลตรงไหนเราก็ต้องเร่งพัฒนานะครับวันนี้ก็มีอีกสิบเอ็ดโครงการนะครับที่เราได้นำเสนอเป็นอาคารเช่าอีกสามโครงการอันนี้เป็นโครงการอาคารเช่าที่ เปิดไปแล้วสิบสองโครงนะครับเรามีที่สมุทรสาครกระทุ่มแบนนะครับมีนครสวรรค์มหาสารคามลำปางสุรินทร์อุบลกาญจนบุรีพังงาชลบุรีสมุทรปราการบางพลีอุดรสามพร้าวเชียงใหม่หนองหอย นะครับเป็นสิบสองโครงการอาคารเช่านะครับที่เราได้เปิดให้กับพี่น้องได้เข้ามาอยู่นะครับก็สามารถขนกระเป๋าเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ อยู่ในทำเลที่มีความเหมาะสมนะครับนอกจากนี้ก็มีโครงการอาคารเช่าที่อยู่ในระหว่างก่อสร้างนะครับอีกห้าโครงการนะครับมีที่ลพบุรีนะครับระยะที่หนึ่งพระนครศรีอยุธยาโรจนะระยะที่หนึ่งฉะเชิงเทราบางปะกงหนองบัวลำพูและก็เพชรบุรีโพไร่หวานนะครับอันนี้ก็จะอีก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ หน่วยที่จะรองรับให้กับผู้อยู่อาศัยภายในปีหกแปดนี่ครับซึ่งเราคาดว่าน่าจะเสร็จประมาณพฤษภาไหม ใช่ไหม นะครับก็จะเป็นส่วนที่จะต้องเร่งขับเคลื่อนต่อไปครับ แต่จริงก็ยังไม่พอกับความต้องการนะครับแต่ว่าอย่างที่นำเรียนว่าการพิจารณานะครับก่อนที่จะไปสู่การก่อสร้างได้เนี่ยมันก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ
ต้องบอกว่าตรงนี้ก็จะไปอิงกับเรื่องของ First Jobber ด้วยไหมคะ
ใช่ครับก็อย่างเราได้ดำเนินนโยบายตามที่ทางท่านรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญกับ First Jobber นะครับก็คือกลุ่มคนที่เพิ่งจบนะครับก็สามารถมีบ้านตั้งต้นได้เราก็นำเอาบ้านของเราเองนี่นะครับนะครับเป็นเจ็ดทำเลนะครับมาปล่อยเช่านะครับในราคา พันสองร้อย นะครับคือ แล้วก็ พันห้าร้อย นะครับให้กับกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการชุมชนออมเงินนะครับโครงการเคหะชุมชนออมท่าร่วงนะครับโครงการเคหะชุมชนทุ่งสองห้องนะครับโครงการอาคารเช่าบ้านพระรามสี่โครงการอาคารเช่าสมุทรสาครนะครับโครงการบางพลีนะครับโครงการเพชรเกษมนะครับแล้วก็ทั้งระยะหนึ่งระยะสองนะครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านที่จะมารองรับนะครับให้กับกลุ่ม First Jobber หรือกลุ่ม ผู้ที่เพิ่งเรียนจบนะครับหรือกลุ่มที่กำลังเริ่มทำงานนะครับเพราะท่านรัฐมนตรีมองว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้โอกาสที่เข้าไปเข้าถึงที่อยู่อาศัยยากมากนะครับเราก็จะนำเอาส่วนนี้นะครับมาเพิ่มก็มีอยู่พันกว่าห้องนะครับตอนนี้ก็ได้ไปอยู่หกร้อยห้องแล้วนะครับ
ก็ถือว่า มีโครงการมากมายที่จะรองรับผู้ที่ยังไม่มีโอกาสในการซื้อบ้านเป็นของตัวเอง
ใช่ครับ
จะเช่าเราก็มีให้นะคะ
มีให้ครับ
เพราะว่านี่ก็เป็นการสนองนโยบาย
หรือว่าถ้าจะซื้อนะครับเราก็มีโครงการสินเชื่อเพื่อผู้มีรายได้น้อยที่เคยเล่าให้พี่ๆสื่อมวลชนฟังนะครับว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลให้การสนับสนุนมาเป็นงบประมาณนะครับเราได้รับงบประมาณต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีงบประมาณหกสามนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทนะครับเราสามารถปล่อยสินเชื่อให้กับพี่น้องสามารถมีบ้านมากกว่า สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ครัวเรือนนะครับเป็นกลุ่มลูกค้าทั่วไป สองพันสี่ร้อยสี่ รายนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มเปราะบาง สามร้อยห้าสิบสี่ รายซึ่งในกลุ่มเปราะบางเนี่ยมีอันหนึ่งที่เคยเล่าให้พี่ฟังว่า พี่น้องโทษครับลูกบ้านเราเป็นผู้พิการทางสายตานะครับแล้วก็มีอาชีพคือขายลอตเตอรี่นะครับแต่ว่าด้วยโครงการนี้นะครับทำให้น้องเขาสามารถซื้อบ้านนะครับแล้วก็สามารถผ่อนในราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็สามารถพาครอบครัวไปอยู่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจที่เราสามารถดูแลกลุ่มเปราะบางให้เขามีบ้านนะครับแล้วก็สามารถดำเนินชีวิตพร้อมอาชีพได้อย่างปลอดภัยครับ
มาหลายปีละสำหรับใครที่ไม่ผ่านการพิจารณาสินเชื่อจากธนาคารและต้องการซื้อบ้านของการเคหะแห่งชาติ ก็มาสอบถามตรงนี้ได้แต่บางท่านบอกว่าวินี่ไปซื้อบ้านโครงการอื่นได้ไหมไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ครับต้องเป็นโครงการของการแห่งชาติครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะต้องเป็นผู้ที่ตกการพิจารณาของธนาคารมาก่อน
ใช่ครับก็คือธนาคารปฏิเสธสินเชื่อก็สามารถมาใช้โครงการสินเชื่อของเราได้ครับ
นะ ใช่ ใช่แล้วค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่เราทำมาและจะทำต่อไปนะคะมาถึงโครงการที่เมื่อสักครู่นี้ท่านพูดถึงหลายรอบแล้วเหมือนกันแต่อยากให้เน้นย้ำเรื่องนี้สักนิดนึงค่ะเรื่องของโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงค่ะ
ครับก็อย่างที่ได้เล่าให้พี่สื่อมวลชนฟังว่าที่เราได้รับรางวัลว้าวก็คือการพัฒนาโครงการ อี หนึ่ง นะครับซึ่งจริงๆแล้วโครงการทั้งหมดเนี่ยมันควรจะเสร็จตั้งแต่ปี หกเจ็ด นะครับทั้งหมด สองสองสามสามโครงการที่ตอนนี้แปลง G ที่อยู่ตรงหัวมุมเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็แปลง D เนี่ยเพิ่งเพิ่ง เปิดเมื่อสักตอนช่วงปลายปีที่แล้วนะครับแล้วก็ได้บรรจุ ผู้พักอาศัยแล้วนะครับแล้วก็มีการเคลื่อนย้ายตอนนี้เราเริ่มก่อสร้างแปลง D สอง แปลงข้างๆกับแปลง A หนึ่ง ซึ่งล่าช้าจาก การที่มีผู้รับเหมาที่งานนะครับและอนาคตเราก็จะพัฒนาแปลง C นะครับนั่นหมายความว่าเราจะจบ ระยะที่สองเข้าสู่ระยะที่สามนะครับก็พยายามเร่งนะครับที่จะพัฒนาเรื่องของคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนก็จะดูแลได้อีกหลายพันครัวเรือนเลยนะครับแล้วก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากๆนะครับ เปรียบเทียบอาคาร ฟื้นฟูชุมชนเมืองดินแดงกับคอนโดแถวๆนั้นก็ไม่ได้น้อยหน้าเลยนะครับแล้วก็
จริง จริง
พี่น้องที่เป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะครับก็มีโอกาสเข้าถึงคอนโดลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับเราก็เป็นการสร้างโอกาสแล้วก็ถ้าเราขับเคลื่อน จบในระยะที่สามนะครับซึ่งขณะนี้เรากำลังอยู่ในระหว่างที่จะศึกษานะครับเรื่องของการลงทุนต่อไปด้วยนะครับอาจจะต้องมีการปรับแผนเพื่อให้สอดรับกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะว่าแผนที่เราเคยเสนอครม.เมื่อปีห้าเก้าแต่วันนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับจากทั้งสถานการณ์โควิดนะครับจากรูปแบบการประกอบอาชีพอย่างนี้เราใช้โลกอินเทอร์เน็ตมากขึ้นเพราะฉะนั้นจากการที่จะพัฒนาในระยะที่สี่นะครับซึ่งเป็นระยะที่เราจะ ต้องหารายได้กลับเข้ามาชดเชยเพราะโครงการทั้งหมดเนี่ยเรากู้เลยนะครับที่หากู้ถ้า เอาเก็บเฉพาะค่าเช่าอย่างเดียวเราก็จะคืนทุนในปีที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับคือผมตายไปสี่รอบก็ยังใช้หนี้ไม่หมดเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ต้องมาชดเชยคือในระยะที่สี่นะครับเราคงต้องทำโครงการ พี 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 นะครับเป็นโครงการร่วมเอกชนเอกรัฐนะครับในการที่จะยกระดับ คุณภาพพื้นที่เลยนะครับในบริเวณดินแดงห้วยขวางก็ต้องถือว่าผมว่าในอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยดินแดงห้วยขวางก็จะเป็นอีกหนึ่ง หนึ่งเมืองใหญ่นะครับนอกเหนือจากหลายๆหลายๆเมืองที่กำลังขยายเพราะท่านก็จะเห็นว่าตรงบริเวณดินแดงห้วยขวางเนี่ยเรามีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับเรามีรถไฟความเร็วสูงเรามีแอร์พอร์ตลิงก์เรามี บี ที เอส เรามีรถไฟสายสีแดง ซึ่งมันการทำให้มีการจัดไอ้เครื่องคมนาคมที่สะดวกนะครับดินแดงห้วยขวางจะเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญอย่างมากในสิบปีครับสิบห้าปีข้างหน้าซึ่งเราก็ต้องมีกระบวนการจัดทำแผนที่ครอบคลุมดูแลนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ช้าไม่ได้นะครับเพราะว่าวิถีชีวิตคนเราเปลี่ยนทุกวันครับอันนี้เป็นหนึ่งโครงการที่เราต้องเร่งการดำเนินการอย่างเต็มที่ครับ
แล้วเราก็จะเดินหน้าต่อไป
ครับ
อันนี้เราพูดถึงเรื่องของฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงไปละ
ซึ่งจะต้องมีฟื้นฟูห้วยขวางนะครับ
อ่ะถูก
มีฟื้นฟูชุมชนที่ห้วยขวางด้วย
ค่ะ
ห้วยขวางก็อีกหลายตึกเลยนะครับที่ ห้วยขวางอายุตึกก็ไม่ไม่ไม่ต่างกับทางดินแดงซึ่งวันนี้ห้วยขวางก็ยังขยับช้าพอสมควรเพราะเรายังไม่มีโครงการที่ขึ้นใหม่เลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ใน ภารกิจสำคัญที่เราต้องได้ขับเคลื่อนนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นในโซนที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็เป็นแนวทางที่เราจะดำเนินการ แต่คราวนี้ได้ยินมาว่ามีอีกหนึ่งโครงการน่าสนใจ เพราะจริงๆโครงการตรงนี้ที่พูดถึงก็น่าจะเป็นของกลุ่มคนรุ่นใหม่ เพราะไปอยู่ในอาคารสูง แต่คราวนี้เห็นได้ยินว่าทางการเคหะแห่งชาติมีโครงการบ้านสบายเพื่อยายตา
อ๋ออันนั้นเป็นโครงการ ซี เอส อาร์ ครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นโครงการที่การแห่งชาติพัฒนา มาอย่างต่อเนื่องเป็นสิบปีนะครับนะครับเราก็จะคืนกำไรสู่สังคมนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับเราก็จะนำเอาผล กำไรนะครับมา พัฒนาบ้านรองรับให้กับผู้สูงอายุนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ยเราพัฒนาไป ห้าร้อยกว่าหลังแล้วนะครับปี หกเจ็ด นี่ เจ็ดสิบเอ็ด หลังปี หกแปด สามสิบ หลังคือถ้าดูจำนวนมันไม่มากครับเนื่องจากว่าเรานำผลกำไรมาครับแต่ว่าวันนี้เราจะไปเชื่อมกับภารกิจไอ้เก้า flagship ของท่านรัฐมนตรี
ค่ะ
นะครับในการที่จะไปขับเคลื่อนเรื่องพวกนี้มากขึ้นโดยเอาองค์ความรู้ของเราเนี่ยนะครับไปเพิ่มแล้วก็พยายามที่จะจัดสรรงบประมาณลงมาขับเคลื่อนตรงนี้ต่อนะครับก็จะเห็นว่า บ้านผู้สูงอายุนะครับในพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยมันก็ค่อนข้างแย่ในแง่ของคุณภาพชีวิตนะครับเราก็พยายามที่จะไปแก้ไขนะครับอย่างบ้านหลายๆหลังก็จะเป็น หลังคาจากบ้างนะครับ
ค่ะ
ไม่มีความปลอดภัยนะครับเราก็จะไปพัฒนาบ้านให้มีความปลอดภัยมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับ ผู้สูงอายุมากขึ้นครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการจะเป็นโครงการ ซี เอส อาร์ นะครับที่ทางการแห่งชาติขับเคลื่อนมาสิบปีนะครับ
ฟังดูแล้วบอกว่าเป็นโครงการที่หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบ เราเลยหยิบยกมาเล่าให้ฟังนะคะให้พี่ๆสื่อมวลชนได้รู้ว่าถึงแม้ว่าการยางของแห่งชาติ
ครับ ทางกระทรวงพม.ด้วยนะครับเรายังมีพี่น้องที่อยู่ในนิคมยังมีพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ราบที่ราบสูงนะครับ
อืม ค่ะ
พี่น้องชนเผ่านะครับ
ค่ะ
การแห่งชาติคงต้องนำเอาเรื่องของ นวัตกรรมก็ดีหรือว่าเทคโนโลยีและการออกแบบนะครับไปช่วยเสริมตรงส่วนนี้ด้วยซึ่งเป็นหนึ่งใน
ค่ะ
flagship ของทางกระทรวงครับ
ค่ะ นั่นไม่ได้อยู่ในพื้นที่เราแต่เราทำเพื่อสอดคล้องกับนโยบายของทาง
ครับ ท่านรัฐมนตรี
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ ฉะนั้นมันก็จะเข้ากับสิ่งต่อไปที่โอปอจะขอเรียนถามท่านคือเรื่องของ Smart Sustainable Communities เรามีโครงการยกระดับชุมชน สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ เอส เอส ซี ตรงนี้เป็นไงคะ
ก็ จริงๆแล้วโครงการ เอส เอส ซี เนี่ยเราทำนำร่องมานะครับ เราต้องการที่จะยกคุณภาพชุมชนต้นแบบนะครับเราเอาเอามิติเศรษฐกิจมิติ สุขภาพนะครับมิติการมีส่วนร่วมและมิติสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะเป็นคู่มือนะครับในการที่จะลงไปทำงานกับชุมชนนะครับเป็นการไปประเมินพื้นที่ เพราะสิ่งที่ประเมินมาเสร็จปุ๊บเราก็จะทราบว่าอะไรเป็นสิ่งที่ชุมชนขาดนะครับ เราก็จะไปเสริมนะครับ ก็จะทำให้ คุณภาพชีวิตของชุมชนมีมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็เรื่องของการมีส่วนร่วม เพราะจริงๆแล้วการมีส่วนร่วมเนี่ย อย่างวันวันนี้เรามาร่วมรับฟังก็เป็นการมีส่วนร่วมแบบหนึ่ง แต่ในมิติการมีส่วนร่วมของ เอส เอส ซี เนี่ยคือชุมชนทุกคนจะต้องมาแชร์ข้อมูลกันนะครับ แล้วก็ต้องมาแชร์ภารกิจร่วมกันในการที่จะขับเคลื่อนงานของตัวเองนะครับ ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยเราก็จะมีเครื่องมือในการลงไปวัดด้วยนะครับ ก็เป็นดัชนีความสุขนะครับ ตอนนี้เราไป ทำนำร่องที่เอื้ออาทรบางโฉลงนะครับ แล้วก็เอื้ออาทรพหลโยธินนะครับ ก็พยายามที่จะทำต้นแบบที่จะไปขยายชุมชนนะครับ แต่เนื่องจากชุมชนเรามี เจ็ดร้อย กว่าชุมชนนะครับ การสร้างต้นแบบจึงมีความสำคัญนะครับ ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเราก็ได้ต้นแบบแล้วนะครับก็จากนี้ไปก็จะเริ่มขับเคลื่อนไปในชุมชนต่างๆนะครับ ก็ต้องเรียนที่สื่อมวลชนว่านี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องในการที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาส่วนใหญ่เราจะวัดดัชนี เศรษฐกิจขึ้นเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่เราวัดดัชนีความสุข ซึ่งอันนี้ก็เป็นนโยบายที่สำคัญของท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับ ท่านบอกว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยพ่อแม่ลูกส่วนใหญ่จะใช้เวลาอยู่กับมือถือซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ วันนี้เราถึงได้นำเอา โครงการอย่างชุมชน สดใสงดงามให้ชุมชนอะไรนะ นะ ชุมชนสดใสจิตใจงดงามนะครับ กลับมาเพื่อที่จะให้เกิดกิจกรรมของครอบครัว